ครับผมก็สวัสดีทุกท่านครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็คุณพี่ทุกท่านด้วยตัวนี้ดอกสวยมากเห็นไหม มีสีเขียวมาด้วยนะสีขาวเห็นไหมสีชมพูตรงยอดสุดสวยนะตัวนี้สวย <laughs> บ้านใหม่ก็สวยนะ แต่ว่าบ้านที่พี่เขาแบบนี้แหละ <laughs> แต่ก็สวยนะก็ถือว่าเป็นไม้ดอกสวยก็แล้วกันดอกชูดอกตั้งดีนะอันนี้จะเป็นอักษิณม่วงตัวเก่าเก็บเลยนะรุ่นเก่าที่ทำไว้ กระถางใหญ่ <laughs> ต้นไม่ใหญ่ อันนี้กัพอดีฝนตกมาก็เลยใส่กระถางใหญ่ๆไว้ตอนนั้นนะให้ได้น้ำเยอะๆจะได้งามใบมีใบอะไรไงงามอ่าตัวนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเสียบตัวนี้บ้างนะเผื่อท่านไหนชอบไม้ลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเสียบกิ่งต้นนี้ครับผม ก็อันนี้จะเป็นดอกชั้นเดียวอันนี้เป็นไม้เสียบใหม่ครับผมเป็นไม้เสียบใหม่นะครับผมดอกชั้นเดียวนะประมาณนี้นะเสียบใหม่อยู่นะกิ่งก็ยาวพอพอได้อยู่ อันนี้เสียบสูงๆเลยสูงกว่าเพื่อนนะต้นนี้เสียบสูงๆกว่าเพื่อน อันนี้เป็นไม้ที่เสียบหนึ่งปีแต่ว่าไม่สมบูรณ์ผลมาก็เลยกลับมากิ่งโอเคใช้ได้โตขึ้นมาแล้วก็มีดอกระฆังทองถ้าไม้สมบูรณ์ดอกจะสวยมากนะสำหรับระฆังทองนะครับผมนี่คือระฆังทองนะ ตัวนี้ดอกจริงๆตัวนี้สายพันธุ์ของเขาเนี่ยดอกจะไม่โน้มนะ ดอกจะชูแบบนี้นะ ว่าดอกนี้ทำไมโน้มก็ไม่รู้นะไม่เข้าใจหรือว่าเขาอาจจะ มองอะไรไม่รู้นะ มองหาเจ้าของก็แล้วกันอันนี้เป็นไม้เก่าเก็บเลยจำชื่อไม่ได้หรอกตัวนี้ ตัวนี้จำชื่อไม่ได้จริงๆ ก็ ประมาณนี้นะครับผม แม่คือยัง ล่างๆเนาะที่นี่เป็นลางสังหรณ์ <laughs> โอเคนะดูภาพไปไกลนะว่าต้นนั้นดอกชั้นเดียวจะสูงกว่าเพื่อนโทรศัพท์อย่า เพี้ยนเพี้ยนไปหน่อยนะ ห้าต้นสี่ร้อยบาทรวมส่งทุกอย่างนะครับผมคือห้าต้นสี่ร้อยบาทนะครับส่งเจ้าของออกเองผมออกเองเพราะผมรวยมากตอนนี้รวยมากถ้าขายไปได้คืนนี้ชุดนี้ <laughs> จะส่งมาชุดนั้น นะมีอยู่มีอยู่สามท่านนะครับผมค้างส่งนานมากเลยสามท่านสี่กล่องนะ ใช้สี่กล่อง นะ ถ้าขายไม่ได้จะมีตังค่าส่งให้ไหมเนี่ย โชกุนนะอันนี้โชกุนเดี๋ยวจะหาอีกต้นมาให้ดูนะอันนี้ต้นยาวไม่ได้ขายหรอกอันนี้เอาเอาทำไว้ดูดอกเฉยๆนะตอนนี้ก็ เดี๋ยวก็เริ่มขยับทำเลือกต้นแม่พันธุ์แล้วนะวันนี้ก็ขยับเลือกต้นแม่พันธุ์แล้วเดี๋ยวก็จะถ่ายดูว่าการเลือกต้นแม่พันธุ์ผมจะเลือกต้นลักษณะแบบไหนนะ อันนี้บานแล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะก็ช่างเถอะเนาะโอเคตามนี้แหละที่เขาบานมาก็โอเคเขาอยากบานก็บานแล้ว เราทำอะไรไม่ได้หรอกเนาะไม่สวยก็เอาเอาไว้ทำใหม่ก็แล้วกันขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมมากๆขอบคุณทุกท่านเลย ก็ฝากไว้ด้วยชุดนี้ห้าต้นสี่ร้อยบาทครับผมไม่มีค่าส่งนะเพราะว่าคนส่งมาให้รวยมาก ขายไปขายมาเงินจะซื้อกล่องก็ไม่มีขายไปขายมาเงินจะซื้อกล่องซื้อเทปเก่าก็ไม่มีหนังสือพิมพ์หมดก็ไม่มีเงินซื้อแล้ว <laughs> ไม่รู้ขายยังไงเนี่ยยิ่งขายได้ก็ยิ่งเงินหมด เนี่ย อันนี้ใหญ่นะ อันนี้ใหญ่ ตัวนี้ อันนี้ชุดนี้น่าเลี้ยงมากเลยสามต้นเนี่ยโอ้ยสี่ต้นเนี่ยสามร้อยสี่สิบบาทส่งได้วันนี้ด้วย พรุ่งนี้พรุ่งนี้ ยิ่งขายก็ยิ่งไม่มีตังค์ซื้อกล่องซื้อหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ก็จะหมดแล้ว งงตัวเองมากเลย ยิ่งขายได้เท่าไหร่ก็ยิ่ง ยิ่งไม่มีเงินเหลือใช่ไหมลูก แม่มันเป็นยังไงลูกชีวิตเรากับพ่อชีวิตเราอย่างนี้ชีวิตเรากับกับปลาฮะ เป็นไงลูก พ่อจะได้ตังค์ไหมนะลูกเป็นไรคันมันคันตรงไหนลูกมันคันตรงไหน มาคันตรงไหน อาบน้ำวันนี้นะไม่อาบน้ำอะไรวันแล้วโอ้ยอะไรเนี่ย ไปมีแต่แผลมาเต็มตัว มันต้องอาบน้ำแล้วลูก มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน หายมันจำได้ไงอ่ะฮะทำไมมันต้องจำปั๊บพับพับเขาเรียกว่าสมัครไม่ใช่จำนะลูก โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกท่านด้วย ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ